ไปดูชีวิตของคนนี้กันหน่อย เป็นครอบครัวที่บ้านอยู่ติดกับสนามกอล์ฟ
ค่ะ
วันดีคืนดีมีลูกกอล์ฟตกลงมา โดนรถบ้าง โดนบ้านบ้าง
อืม
กระจกบ้าง โดนนั่นนี่ ปรากฏว่าก็เสียหายกันไปนะครับจนเขาก็ทนไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
เขาก็เลยโพสต์ Facebook บอกว่าชีวิตนี้ต้องอยู่กับลูกกอล์ฟตกใส่บ้านเสมอ
ค่ะ
เจ้าของเนี่ยก็ไม่ได้สน นี่ดูสภาพรถยนต์ที่ลูกกอล์ฟตกลงมาใส่กระจกหลังแตก
โอ้โห โอ้โห
หรือแม้กระทั่งสภาพบ้านและข้างๆบ้านคือเป็นสนามกอล์ฟนะครับ คือคนโพสต์บอก คาดเดาไม่ได้เลยว่าจะตกวันไหน คุยแล้วก็จัดการอะไรไม่ได้นะ บอกให้หยุดซ่อมก่อน ฝั่งนั้นก็บอกว่าธุรกิจสนามกอล์ฟก็หยุดไม่ได้
ค่ะ
หากโดนหัวคนหัวเด็กก็คือไม่น่ารอดแต่
โอ้โหนี่ไงที่เขาวงกลม
นี่ให้เห็นว่ามันมีจริงๆนะ มันมีลูกกอล์ฟที่ตกกันมา โทรคุยกันมาเป็น10 ปีไม่มีอะไรดีขึ้น
อืม
ตกเหมือนเดิม นี่คือในฝั่งของคนที่เขาเดือดร้อน เขาก็พูดแบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ย ในฝั่งของสนามกอล์ฟเขาก็ชี้แจงนะครับก็คือกรณีของคนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนกันมาเป็น10 ปี อันนั้นเนี่ยมันเป็นผู้บริหารชุดเดิม แต่ทีนี้สนามกอล์ฟแห่งนี้เขาก็เปิดเผยตัวตนนะครับ สนามไดฟ์กอล์ฟเกียรติธาดา
ค่ะ
บอกว่ามีทีมบริหารชุดใหม่เข้ามาบริหารงานได้1 ปี เพราะฉะนั้นไอ้ก่อนหน้านี้ไม่รู้
ค่ะ
นะสมมติมันมีปัญหามา10 ปีเขาเพิ่งเข้ามา1 ปีไอ้9 ปีก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้บริหารชุดเก่า
ค่ะ
ที่จะต้องดีลกับผู้เดือดร้อนผู้เสียหายแต่ทีเนี้ยพอเขาเข้ามาได้1
อืม
ปีเนี่ยก็พยายามที่จะตรวจสอบป้องกันตาข่ายชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ร้องเรียนมาโดยตลอดนะครับเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมีการซ่อมแซมสนามเยอะมากนะแล้วก็พอทราบถึงปัญหาเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบปรับปรุงซ่อมแซมตาข่ายที่ชำรุดก็มีการเพิ่มชั้นตาข่ายให้มันมากขึ้นความเสียหายของบ้านเรือนที่มีการร้องเรียนเข้ามามีการชดใช้ค่าเสียหายซ่อมแซมทุกอย่างตามความพึงพอใจของผู้เสียหายมาโดยตลอดได้รับผิดชอบทุกครั้งที่เกิดปัญหานะก็ ยินดีรับฟังทุกปัญหามาโดยตลอดมันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับคนที่เขาโพสต์เนี่ย คือแก้ปัญหายังไงก็ยังแก้ไม่ได้สักที
อืม10 กว่าปีที่ทนกันมา
นะครับ ทนกันไปแล้วก็ซ่อมแซมกันไป
ค่ะ อืม
จ่ายเงินกันไปแล้วมันก็มาใหม่ไงแต่ทีนี้มันย้ายบ้านหนีก็ไม่ได้เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกเขาอยู่มา30
จริง
ปี
ค่ะ
มาก่อนที่จะมีสนามกอล์ฟขณะเดียวกันสนามกอล์ฟเขาก็ย้ายไปไม่ได้เพราะตรงนี้คือที่ทำมาหากินที่ทำธุรกิจนะเอางี้มันมีเคสที่ว่าต้องทำยังไงก็ในเมื่อผู้เสียหายไปแจ้งแล้วโดยตรงก็ยังแก้ไม่ได้เขาก็ต้องให้เขตหรือกทมเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลเข้าไปช่วยพูดหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นปัญหาที่ไม่เกิดขึ้นมากระทบอีกเพราะมันคือเรื่องของความเสี่ยงด้วยอันตรายด้วยมันเคยมีเคสนะครับว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีหอพัก
อืม
แล้วก็คอนโดเนี่ยมาสร้างสูงเลยนี่หอพักเตี้ยกว่าคอนโดสร้างสูงกว่า
ค่ะ สมมุติหอพัก5ชั้นคอนโด30ชั้น
ถูกต้องแล้วมันยังไงรู้ไหมคือนอกเหนือจากคอนโดเนี่ยสร้างผิดแบบแล้วเนี่ยคอนโดเนี่ยเขาจะมีเครื่องปั่นไฟ
ค่ะ อืม
อีเสียงเนี่ยก็จะดังใส่ทะลุไปถึงหอพักแล้วแอร์คอมเพรสเซอร์แอร์ช่วยกันเปิดความร้อนก็ไปที่หอพักอีก
โอ้ ไปทางนู้นหมดค่ะ
หอพักเนี่ยเขาก็พูดกับคอนโดแก้ไม่ได้
อืม
เขาต้องไปให้กทม ยังจัดการไม่ได้ไปที่ศาลปกครองสุดท้ายเรื่องแบบนี้เนี่ยมันถือว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญได้
ค่ะ
ศาลก็จะต้องมีคำสั่งว่าคอนโดคุณต้องแก้เพราะว่าคุณผิดเนี่ยมันต้องแบบนี้อันนี้เหมือนกันก็สุดท้ายถ้าเกิดมันคุยกันไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องพึ่งศาล
อืม ค่ะ อืม
ให้ศาลมีคำสั่งว่าเอาสนามกอล์ฟก็ในเมื่อมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
คุณจะดูแลแก้ไขตรงไหนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อีกบ้าง
แต่สิ่งหนึ่งกลัวอย่างหนึ่งเวลาคนยืนอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วลูกกอล์ฟมาป้าบที่ศีรษะหรือว่าในส่วนใดของร่างกายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้แต่เพียงแค่ว่า10ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะโดนข้าวของจะโดนสถานที่ต่างๆมากกว่าโดนคน
จริง อันนั้นคือโดนทรัพย์สินไงทรัพย์สินเสียหาย
ต้องรอให้คนตายก่อนหรืออย่างไรคะถึงจะมาแก้ไขกัน10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกรุณาเถอะสงสารคนอยู่บริเวณนั้นด้วยคุณก็คือเราก็ทำคุณก็ทำธุรกิจเนาะทางความปลอดภัยหลายๆคนเขาก็อยากได้ความปลอดภัยเหมือนกันสิ่งที่สำคัญก็ต้องหันหน้าคุยกันหลายๆรอบแหละ10ปีเชื่อว่าต้องคุยกันหรือเกิดกรณีพิพาทกันหลายรอบเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าลูกกอล์ฟตกทีนึงก็ต้องไปหาตำรวจทีนึง
อืม เออ
หรือต้องวิ่งเข้าไปแล้วก็ให้ไปขอให้คุณแก้ไข ลูกกอล์ฟวันหนึ่งตกไม่ใช่แค่ลูกเดียวนะ
โอ้ยได้กันทีวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันลูกนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุยกันได้
โอ้โห ค่ะ
สนามกอล์ฟธุรกิจก็จะได้อยู่ร่วมกับชุมชนอย่างฉันมิตรกันนะครับ
อืม